สวัสดีครับ ผมนายเมธิพึ่งแสงนะครับ มาจากวิทยาลัยเทคนิคอุตสาหกรรมยานยนต์ครับผม สาขาเทคนิคซ่อมตัวถังและสีรถยนต์ครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการตรวจเช็คสภาพรถยนต์เบื้องต้นก่อนออกเดินทางไกลนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำฉีดกระจกกันนะครับผม นี่ครับ สังเกตที่ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวกล้องซูมเข้ามาเลยครับ สังเกตที่ด้านข้างจะมีบอกปริมาณนะครับผม นี่ครับ เราก็เปิดฝาดูเลยครับ นี่เลย แบบนี้ขาดนะครับผม ต้องเติมนะครับ โอเคครับ ปิด เรียบร้อยครับ วิธีการเช็คแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ ดูกันเลยครับ แบตเตอรี่จะมีอยู่2ประเภทนะครับ มีชนิดแห้งกับกึ่งแห้งนะครับ ส่วนแบตตัวนี้จะเป็นแบตแห้งนะครับ อีกประเภทหนึ่งจะเป็นแบบกึ่งแห้งต้องเติมน้ำกลั่นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนี่เลยครับ นี่ใสๆนี่จะเป็นตาแมวนะครับผม โอเค นี่แบตใหม่นะครับผม รถใช้งานไม่ถึง 20,000 โล โอเคครับคราบขี้เกลือก็ไม่มีนะครับผม พวกแบตแน่น แน่นนะครับ เปิดดูได้ โอเคครับผม วิธีการตรวจเช็คน้ำมัน power นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเลยครับ นี่ครับ ถังจะอยู่ตรงนี้ครับ กระปุกน้ำมัน power สังเกตนะครับ จะมีปริมาณบอกครับ max กับ min นะครับ ไม่ควรเติมเลยขีด max นะครับผม แล้วก็ไม่ควรต่ำกว่า min นะครับผม นี่โอเค เปิดได้นะครับ เดี๋ยวดูตอนเปิด นี่ครับ นี่จะเป็นสีประมาณนี้นะครับผม สีออกชมพูชมพูนิดนึงนะครับ ยังโอเคอยู่นะครับผม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ วิธีการตรวจเช็คหม้อน้ำนะครับ มาดูเลยครับ นี่นะครับหม้อน้ำไม่ควรเปิดตอนที่รถยนต์ทำงานมานะครับ หรือว่าเครื่องร้อนนะครับ จะเกิดอันตรายขึ้นนะครับผม วิธีสังเกตนะครับ มาดูที่ถังพักน้ำเลยครับ จะมีปริมาณบอกนะครับ อันนี้ต้องใส่น้ำหล่อเย็นนะครับ นี่จะมีปริมาณบอกด้านข้างนะครับ ของรถโตโยต้านะครับผม นี่ เปิดดูได้นะครับอันนี้ นี่ครับผมจะเป็นสีชมพูนะครับผม โอเค อันนี้รถอยู่ในระดับที่ปกตินะครับผมไม่ขาดนะครับ โอเคครับผม ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คน้ำมันเบรกกันเลยครับผม นี่ครับถังน้ำมันเบรกนะครับจะอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวกล้องซูมมาเลย นี่ครับผม นี่สังเกตนะครับผมมีบอกด้านข้างนะครับ อันนี้แม็กนะครับ ข้างล่างนะครับที่ต่ำกว่านะครับจะเป็นมิลนะครับนี่ต้องจะอยู่เช่นนี้เลย เปิดได้นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ครับ นี่จะเป็นสีเหลืองๆนะครับใสๆเลยครับ รถยังใหม่อยู่นะครับผมโอเคอย่างนี้อยู่ในระดับที่แม็กพอดีนะครับผมไม่ควรเติมเกินนี้นะครับ โอเค เรียบร้อย วิธีการตรวจเช็คน้ำมันเครื่องครับของรถยนต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูเนี่ยครับ สังเกตที่ก้านนะครับก้านวัดน้ำมันเครื่องสีเหลืองๆนะครับดึงออกมาเลยครับผม นี่ครับ นำทิชชู่นะครับผมเช็ดไปก่อนนะครับ แล้วจุ่มกลับลงไปใหม่ครับ แล้วก็นับในใจประมาณ5วินะครับผม วิธีจะเช็คให้มั่นใจนะครับต้องให้รถนะครับอยู่ในพื้นที่ที่ราบนะครับ ไม่มีการแบบเป็นเนินหรือเป็นอะไรนะครับทำให้ระดับน้ำมันของเราไม่คงที่นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราดึงขึ้นมาดู นี่นะครับ ไม่ควรเติมนะครับผม ขีดนะครับมันจะมีขีดตรงนี้บอกนะครับไม่ควรเติมเกินขีดนี้นะครับหรือไม่ควรเติมต่ำกว่าขีดนี้นะครับขีดล่างสุด อันนี้อยู่ในระดับที่พอดีนะครับผม ไม่เกินนะครับ โอเค เช็ดนะครับผมแล้วเสียบกลับเข้าไปนะครับ ต่อมานะครับเป็นไฟรถยนต์นะครับวิธีการเช็คไฟรถยนต์เลยก็เดี๋ยวมาดูอะไรครับ สังเกตนะครับ ที่การเปิดไฟของเรานะครับ นี่ เดี๋ยวกล้องซูมเข้ามาใกล้ๆดูเลยครับ โอเคนี่เลย นี่นะครับสังเกตที่ก้านตรงนี้นะครับผมนี่จะมีบอกอยู่ ปิดไปหนึ่งทีนะครับผม จะเป็นไฟหรี่นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูไฟหรี่กันเลยครับ นี่นะครับผมจะเป็นไฟหรี่นะครับผม เดี๋ยวเปิดไฟปกติครับผม โอเคนะครับติดทั้งสองข้างครับเปิดไฟสูงครับ โอเค นะครับได้นะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ไฟท้ายมั่งนะครับ เราจะได้ดูนะครับว่าด้านหลังว่า นี่นะครับผม ไฟถอยติดนะครับไฟเบรกครับเหยียบเบรกครับ โอเคไฟเลี้ยวติดทั้งสองข้างนะครับผม นี่ปลอดภัยครับ เพราะไฟติดหมด สำคัญอยู่ที่ระบบไฟด้วยนะครับ ส่วนก้านวัดนะครับไม่ใช่การวัด ก้านไฟนะครับผมนี่เลยวิธีการเปิดไฟสูงนะครับ กดตบเข้ามาหาตัวเองก็ได้นะครับหนึ่งทีจะเป็นไฟสูงครับจะมีหน้าปัดตรงนี้บอกนะครับ หรือจะเปิดค้างไว้นะครับผมก็กดดันเข้าไปข้างหน้านะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ แล้วต่อมานะครับเป็นวิธีการตรวจเช็คนะครับยางรถยนต์นะครับผม มาดูเลยครับ นี่ครับ ยางนะครับดอกยางยังเต็มๆอยู่นะครับผม สังเกตได้นะครับเราจะมีขนาดยางนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกขนาดยาง นี่ครับ 185/65 R14 นะครับผม185นะครับเป็นหน้ากว้างของยางนะครับผมเป็นหน้ากว้างของยาง ส่วน65นะครับเป็นขนาดความสูงของแก้มยางนะครับผม R14 นะครับผมหรือ R14 เป็นขอบนะครับขอบยางนะครับเป็นยางขอบ14นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูปียางนะครับนี่แหละครับเดี๋ยวกล้องเข้ามาใกล้4519นะครับผม45นี่เป็นสัปดาห์ที่ผลิตนะครับส่วน19เป็นปีนะครับผม แล้วคราวนี้เติมลมยางอยู่ที่32ครับผม โอเคนะครับหรือเราจะมาสังเกตที่ข้างๆตัวรถนะครับว่ามันจะมีบอก ปริมาณขนาดที่ต้องเติมลมนะครับหน่วยจะเป็นบาร์นะครับผม และนี่นะครับก็จบไปแล้วนะครับวิธีการตรวจเช็คสภาพรถเบื้องต้นนะครับถ้าเราทำตามนี้ทุกอย่างก็สามารถออกเดินทางได้อย่างมั่นใจแล้วครับ ขอบคุณครับผม